เลิกทาสและระบบไพร่ พระที่นั่งสมติเทวราชอุปบัติ ในหมู่พระที่นั่งจักรีมหาปราสาท พระบรมมหาราชวัง ซึ่งตั้งณสถานที่เดิม ที่เสด็จพระราชสมภพของพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 5 แห่งพระบรมราชวงศ์จักรีนี้ นับเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ ที่ทาสชาวสยามได้มีชีวิตใหม่ หลุดพ้นจากความเป็นทาสสู่ความเป็นไทย ด้วยณที่นี้ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงแถลงพระราชดำริเลิกทาสต่อสภาที่ปรึกษาราชการแผ่นดิน ในเวลาค่ำของวันพุธที่ 22 กรกฎาคม พุทธศักราช 2417 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดให้ตราพระราชบัญญัติพิกัดเกษียณอายุลูกทาสลูกไทย ให้ทาสที่เกิดปีมะโรง พุทธศักราช 2411 ซึ่งเป็นปีที่พระองค์เสด็จขึ้นเถลิงถวัลยราชสมบัติ และปีต่อๆมาถึงอายุ 21 ปี ให้พ้นจากความเป็นทาส พระองค์ทรงกระทำการอย่างหาญกล้า เพราะพระราชดำริเรื่องเลิกทาสย่อมเป็นการขัดผลประโยชน์กับเจ้านาย ขุนนาง ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ซึ่งต่างมีทาสเป็นสินทรัพย์และเป็นแรงงานเป็นจำนวนมาก ที่สำคัญ พระองค์ทรงตระหนักดีว่าการพัฒนาประเทศชาติจะเป็นไปได้ยากหากประชาชนยังมีสภาพเป็นทาส อีกทั้งยังเป็นการเปิดช่องให้มหาอำนาจตะวันตก ซึ่งถือเรื่องสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องใหญ่ ใช้เป็นข้ออ้างในการรุกรานสยามประเทศ พระองค์ทรงโปรดให้เลิกทาสอย่างเป็นขั้นเป็นตอนเพื่อลดผลกระทบทั้งนายทาสขาดแรงงานและตัวทาสที่ยังพึ่งตนเองไม่ได้ ตลอดรัชสมัยทรงตราพระราชบัญญัติต่อเนื่องหลายฉบับ เพื่อค่อยๆลดจำนวนทาสลง ทรงดำเนินพระราชกุศโลบายอย่างชาญฉลาด ดังเช่น ในปีพุทธศักราช 2420 อันเป็นปีที่ทรงเจริญพระชนมพรรษา 24 พรรษา ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลด้วยทรงสละพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ บริจาคไว้วันละ1 บาท รวมเป็นเงิน 8,767 บาท เพื่อซื้อและปล่อยทาสรวมลูกหลาน 44 คน พร้อมทั้งพระราชทานไร่นาและสิ่งของเพื่อใช้ประกอบอาชีพเลี้ยงชีวิต จึงทำให้มีผู้เจริญรอยตามพระยุคลบาท มีการไถ่ทาสเพื่อให้เป็นอิสระมากขึ้น นอกจากนี้ยังทรงโปรดให้จัดการศึกษาเพื่อให้ประชาชนมีความรู้และรู้จักรักอิสรภาพของตนเอง มีพระราชดำริให้เลิกบ่อนการพนัน ซึ่งเป็นสาเหตุอย่างหนึ่งให้มีการขายตัวเป็นทาส ที่สำคัญทรงยกเลิกระบบไพร่ ระบบการเกณฑ์แรงงานราษฎรเข้ามาทำงานให้หลวง จวบจนพุทธศักราช 2448 ตราพระราชบัญญัติเลิกทาสทั่วพระราชอาณาจักรขึ้น อันเป็นการสิ้นสุดของการมีทาสของสยามประเทศ ตลอดระยะเวลา 30 ปี ที่ทรงดำเนินพระราชวิเทโสบาย ด้วยพระวิริยะพระอุตสาหะในการปลดปล่อยประชาชนคนไทยที่เป็นทาส โดยปราศจากการจลาจลวุ่นวายในแผ่นดิน ความสำเร็จที่เกิดขึ้นนี้เป็นที่ยอมรับในหมู่นานาชาติ และได้บันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ชาติไทย พระเจ้าแผ่นดินผู้ทรงรักราษฎรประดุจลูกในอุทร ดังที่วิลเลียมอัลเฟรดเรวูด กงสุลชาวอังกฤษได้เขียนไว้ในหนังสือ A History of Siam ไม่ต้องสงสัยเลยว่าการเลิกทาสคือพระราชกรณียกิจอันยิ่งใหญ่ที่เชิดชูพระเกียรติยศพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวแห่งพระราชวงศ์จักรี จนพระนามโด่งดังไปทั่วโลก และได้รับการถวายพระราชสมัญญาว่าสมเด็จพระปิยมหาราช